สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วครับอ้วนบุณยกรนะครับ จากบุณยกร Channel หรือบุณยกรเซอร์วิสนะครับผม ติดตามได้ทั้งใน Facebook นะครับ Facebook ก็จะเป็นบุณยกรเซอร์วิส TikTok ก็เป็นบุณยกรเซอร์วิสนะฮะ ส่วน YouTube จะเป็นบุณยกร Channel นะครับผม วันนี้ผมจะพามาถอดล้างเครื่องซักผ้า Electrolux อีกแล้วนะครับผมจะเป็น Ultimate Care 600 นะครับผม เดี๋ยวดูกันครับว่าถอดล้างของผมนั้น เราถอดกันยังไงนี่ครับ นี่คือการถอดล้างของเรา นะฮะ เครื่องนี้ผมอยากให้ดูเป็น อุทาหรณ์อีกแล้ว นะครับสำหรับท่านที่ชอบใช้ผงซักฟอก นะครับ นี่ให้ดูตัวถังนี่คือตัวถังข้างใน นะถังซักที่เราเห็นนี่ถังซักที่เห็นข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่คือด้านนอกของมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมค่อนข้างจะสกปรกเยอะพอสมควร แล้วที่ผมจะให้ดูก็คือนี่ครับ ด้านหลัง นี่ฮะ นี่ครับ ที่แกนซักหรือว่าตัวกากบาทนั่นเองนะฮะเริ่มสึกหร่อนนะครับ เริ่มสึกหร่อนแล้ว เพราะว่า ใช้ผงซักฟอกที่ ไม่ตรงกับประเภทนะครับ บางทีใช้ผงซักฟอกของเครื่องซักผ้าฝาบนมาใช้กับฝาหน้า ซึ่งมันละลายไม่หมดบางที นะครับ แล้วก็ดูเสื้อนี่ นะครับ นี่คือถังซักนะฮะ อันนี้คราบดำพอสมควร อันนี้มีโครงชุดชั้นในของผู้หญิงด้วย นะครับ นี่ สกปรกพอสมควร ลูกค้าบอกว่า4 ปีนะครับ ยังไม่เคยล้าง ก็จะเป็นสภาพประมาณนี้ นะครับ นี่ให้ดูคราบ ที่ขอบยาง นะครับ อันนี้ที่อยู่ด้านใน นะฮะ ส่วนนี้คือตัวหน้ากากตัวโครง นะครับ นี่คือโครงเดี๋ยวผมไม่ดู จะจากกัน นะนี่คือตัวโครงหน้ากากนะครับ ตัวถังซัก อันนี้ถังเก็บน้ำถังชั้นนอกนะฮะ จะมีอยู่2อันก็คือ ด้านหน้ากับด้านหลัง นะครับ แล้วก็นี่ถังซัก เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดกันนะครับทำความเสร็จเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งว่า อันนี้คือ ให้ดูนะครับก่อนล้าง ก่อนล้างนะครับ ให้ดูก่อนล้าง แล้วเดี๋ยวหลังจากล้างเสร็จเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่ง นะครับ ครับนี่คือหลังสภาพหลังจากถอดล้างนะครับ นี่ดูถัง เห็นไหมครับ นี่ อันนี้คราบที่มันเอาไม่ออกแล้วนะครับ เหลืออยู่ อันนี้นะครับฝาครอบมัน นี่ตรงนี้ นะครับ คราบที่เราเห็นเมื่อกี้เยอะๆนะครับ นี่เป็นถัง ที่เราเห็นเยอะๆเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นสเตนเลสนะครับเงาวับเลย